กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะในเบรกที่ 3 ใช่ไหมลันของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย NK นะคะตัวนี้นะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะใครที่ป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรุมาตอยด์ลองทานดูนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK 1 กล่องมี 60 แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาท ซื้อ 2 กล่องลดพิเศษเหลือเพียง 4,500 บาท หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองค่ะนะคะมากันที่ข่าวอักษรย่อแล้วกันเนาะลันนะแต่ไม่ได้ย่อนะอักษรอันนี้คือฉันไม่ได้ย่อนะคะอุ้ยมีผู้ชายมากดติดตามด้วยลันดูซิว่าผู้ชายหล่อหรือเปล่า ผู้ชายไม่หล่อนะคะผู้ชายไม่หล่อกระเทยก็ไม่คุยด้วยนะคะ ผู้ชายไม่หล่อไม่คุยด้วยนะคะทำเหมือนกับตัวเองสวยมากนะคะ อ่ะดิฉันเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้าเนาะ นะลันเนาะดิฉันเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้านะคะสำหรับนี่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวลันค่อยเอาขึ้นแล้วลูกนะ น้องๆแถวศรีนครินทร์บ่นคิดถึงพี่ๆบรรดาพระเอกแก๊งชิวหาพาเพลิน หลังๆเนี่ยตั้งแต่มีข่าวไม่โผล่หน้ามาหาน้องเลยคิดถึงนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะเขาบอกแก๊งนี้เนี่ยพี่เขาติดแฟนค่ะนะคะเดี๋ยวว่างๆเจอกันนะคะแก๊งนี้ก็จะมีสองพระเอกหนุ่มนะคะ <laughs> มีสองพระเอกหนุ่ม นะคะ พระเอกคนแรก โอ้คนนี้ดังตอนนี้ดังมากเลยนะลัน หล่อ ชิวหาพาเพลินชิวหาแปลว่าอะไร ลิ้น <laughs> ชิวหาพาเพลิน น้องเขาเป็นพระเอกเรื่องคนเล่นของ ลงลิ้นเก่ง <laughs> น้องเขาบอกว่าเคิม เคิมมากครับพี่ไม่มาหาหนูอีกเลยนะคะพระเอกคนนี้ดังนะคะลงลิ้นเก่ง ลงลิ้นเก่ง <laughs> ส่วนอะไรนะ เอ้า พระเอกเขาก็หิวเขาก็อยากจะกินของดี เขาอยากจะกินกีฝังเพชร ชิวหาพาเพลินพระเอกคนนี้ รูปร่างดี ลงลิ้นเก่งนะคะส่วนพระเอกอีกคนหนึ่งขาว ทั้งสองคนมีอักษรชื่อสองพยางค์เหมือนกันเลยนะ ชื่อสองพยางค์เหมือนกันเลย ชื่อแบบฝรั่งอ่ะ <laughs> อีกคนนึงไอ้ตัวขาวๆเนี่ยเขาบอกว่า4 คนหาม3 คนโอบนะเธอ น้องๆเขาบอกเนี่ยจุกตลอด <laughs> ไปเดากันเอาเองแล้วกันฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะ ฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะ4 คนหาม3 คนโอบนะคะแต่ว่าเก่งทั้งคู่เพราะว่าเป็นพระเอกชิวหาพาเพลินนะคะ มากันต่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะที่ข่าวคนนี้เลยแล้วกันนะคะ เอาข่าวนี้ดีกว่าลัน เดี๋ยวนะ ออมสุชาใช่ไหม โพสต์ล่าสุดหัวใจสีดำคนจับตาโยงข่าวเมาส์อะไรอ่ะ เป็นอีกเรื่องที่นางเอกถูกโยงในข่าวเมาส์แรงช่วงหนึ่งสำหรับนางเอกสาวออมสุชาเช่นเดียวกับดาราสาวคนหลายๆคนที่ถูกชาวเน็ตไปคอมเมนต์และโยงถึงเพราะมีแฟนไฮโซและยังไม่ได้แต่งงานอุ้ยเยอะแยะโถ ในวงการบันเทิงคนมีแฟนไฮโซเยอะแยะนางเอกก็ได้แฟนไฮโซเยอะแยะ หลายคนก็จับตามองและเราติดตามว่านางเอกแต่ละคนจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรโดยล่าสุดนะคะน้องออมสุชานะคะก็ได้โพสต์ภาพนะคะตัวเองในโทนสีขาวดำนะคะก็สวยดีนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า จำความตั้งใจของคุณไว้เสมอ ตามด้วยวิดีอีโมจิรูปหัวใจสีดำ นะคะซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจบ้างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกสาวกำลังเศร้าอยู่หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้อย่างไรก็ดีอาจจะเป็นการ เขาบอกว่าเติมอีโมจิเพื่อให้เข้ากับรูปโทนสีขาวดำกูก็ว่าน่าจะอย่างนั้นนะคะขณะเดียวกันที่แฟนๆเนี่ยก็โฟกัสกับภาพของออมสุชาพร้อมชมถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยก็สวยนะคะ นางเอกมีแฟนไฮโซเยอะโทในเมืองไทยอ่ะ เยอะแยะมากมายมีทั้งแบบเปิดเผยไม่เปิดเผยนะลัน ที่ฉันรู้มาน่ะโอ้ เยอะแยะมากมายนะคะ พักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเหนื่อยแล้วนะฮะฝากไว้ด้วย NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะ ให้เขาเรียกว่าให้แข็งแรงนะคะรีบๆทานกันคุณผู้ชมค่ะสินค้าตัวนี้ขายดีนะคะเดี๋ยวมันหมดอีกนะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะใครที่ป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ด ราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่อง 4,500 บาทสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า อะไรอ่ะ PPTV ขาดทุน10 ปี จะสู้หรือจะอยู่ต่อว่ากันไปพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ